เดี๋ยวตรงนี้เราจะมาดูสูตรการ diff ของฟังก์ชันตรีโกณมิติกันนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะจำสูตรตรงนี้นะ มันจะมีเครื่องช่วยจำอยู่นิดหนึ่งก็คือว่าโดยปกติเนี่ยฟังก์ชันตรีโกณอ่ะมันจะมาเป็นคู่ๆนะครับ ก็คือเราจะมีฟังก์ชันไซน์เนาะ cofunction ของมันจะเป็นฟังก์ชันโคไซน์หรือปกติเราก็จะเรียกว่า cos เราจะมีฟังก์ชัน tangent ซึ่งปกติเราจะเรียกเป็น tan นะ cofunction ของมันก็จะเป็น cotangent หรือก็คือจะเป็น cot ไป แล้วก็เราจะมีฟังก์ชัน secant หรือก็จะเราจะเรียกเป็น sec แล้วก็ cofunction ของมันเนี่ยเราก็จะเรียกเป็น cosecant หรือก็คือจะเป็น cosec ไป ทีนี้เราจะได้ว่า diff ของฟังก์ชัน sin เนี่ยมันจะเป็น cosine เฉยๆเลย diff sin ได้ cos อันนี้ก็จะค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอเรา diff ตัว cofunction ของมัน cofunction ของ sin คือ cosine เนาะส่วนก็เลยจะมาเป็นคู่กันนะครับ diff cos จะได้เป็นลบ sin ไปสังเกตว่าเราก็จะมีเครื่องหมายลบตรงนี้เพิ่มมาแล้วก็จาก cos จะกลายเป็น sin แทน ทีนี้ diff ของ tan กับ sec เนี่ยเราก็จะมีวิธีการจำช่วยจำง่ายๆว่าโดยปกตินะเราจะมี tan 1ตัวแล้วก็ sec 2ตัว ความหมายก็คือว่าเรามี tan 1ตัว sec 2ตัวดังนั้นถ้าเรา diff tan เนี่ยเราก็เลยจะได้ sec 2ตัว เรามี tan 1ตัว sec 2ตัวนะ diff tan ตัวหนึ่งเราก็เลยจะเหลือส่วนที่เหลือเนี่ยเป็น sec 2ตัวไปเป็น sec กำลัง2แต่ว่าถ้าเราจะ diff sec สังเกตว่าเรามี tan 1ตัว diff 2ตัวดังนั้นถ้าเอา sec 1ตัวมาใช้ไปแล้วเนี่ย diff sec ไปก็จะเหลือ tan คูณกับ sec หรือเป็น sec คูณกับ tan ตรงนี้ไปนะครับก็คือ diff sec จะได้ sec คูณ tan เนาะแล้วก็ถ้าเราดูตัว cofunction มาเนี่ยเราก็จะทำเหมือนกับก่อนหน้านี้นะครับก็คือว่าเราจะมีเครื่องหมายลบตรงนี้เพิ่มไปแล้วก็เราจะเปลี่ยนตัวฟังก์ชันที่เราเห็นนะให้เป็น cofunction แทน diff tan ได้ sec กำลัง2ดังนั้น diff ตัว cofunction เนี่ย diff cot ก็จะได้เป็น cofunction ของ sec ซึ่งก็คือ cosec ตรงนี้กำลัง2ไปสำหรับการ diff cosec เราสังเกตว่าตรงนี้เป็น cofunction กันเราก็เลยจะเปลี่ยน sec อันนี้ให้เป็น cosec แล้วก็เปลี่ยน tan ให้เป็น cot ไป ตรงนี้ก็จะเป็นการ diff 6ฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างตรงนี้เลยนะ อย่างเช่น ถ้าเราอยากจะ diff sin บวก cos ตรงนี้เราก็สามารถ diff ทีละตัวแยกกันไปได้เลยแล้วเราจะได้ว่า diff ตรงนี้ก็จะออกมาเป็น diff sin ได้ cos เนาะแล้วก็ diff cos เนี่ยได้ลบ sin นะครับดังนั้นนี่ก็จะเป็น cos แล้วก็ลบ sin x แบบนี้เฉยๆไปเนาะสำหรับข้อถัดมาตรงนี้สังเกตว่าถ้าเราจะ diff 5x กำลัง2ตรงนี้ก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาเนาะ5เป็นค่าคงที่คูณกับอะไรสักอย่างอยู่แล้วนะตรงนี้ diff เสร็จปุ๊บก็จะได้เป็นเลขตัวเดิมออกมา ก็จะเป็น5คูณกับ diff x กำลัง2ตรงนี้ก็จะได้ 2x เนาะเราดึง2ลงมาสำหรับข้อถัดมาตรงนี้ 4 เป็นตัวเลขธรรมดา ดังนั้น diff เสร็จปุ๊บก็จะยังอยู่ของมันอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ diff cos เนี่ยได้ลบ sin ตรงนี้ก็จะเป็นลบ sin x ไปหรือตรงนี้ถ้าผมจะจัดรูปต่อนิดนึงก็จะได้เป็น 10x แล้วก็เรามีลบเจอลบเป็นบวกเนาะก็เลยจะเป็นบวก4 sin x แบบนี้ไปครับ ข้อถัดมาตรงนี้สังเกตว่าเหมือนเดิมนะ เราจะมี3ส่วน4ตรงนี้เป็นค่าคงที่กับ 6 ตรงนี้เป็นค่าคงที่ ดังนั้น diff แล้วก็จะอยู่ของมันอย่างนั้นนะครับ ดังนั้นตรงนี้ diff ออกมาปุ๊บจะได้เป็น3ส่วน4นะ diff tan เนี่ยจะได้เป็น sec กำลัง2นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น sec กำลัง 2x ไปเนาะ ลบด้วย 6 แล้วก็ diff ของ cot เนี่ย diff ของ cot จะได้เป็นลบ cosec กำลัง2เนาะ ลบ cosec กำลัง2แบบนี้ ถ้าเราอยากจะจัดรูปต่อนิดหนึ่ง เราก็จะมีเป็น3ส่วน4 sec กำลัง 2x ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เราจะมีลบจะลบเป็นบวกไป ก็จะเป็นบวกด้วย 6 คูณกับ cosec ของ x ยกกำลัง2แบบนี้เนาะ สำหรับข้อ d ตรงนี้เครื่องหมายลบก็จะอยู่ของมันอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ root 2ตรงนี้ root 2จริงๆก็เป็นตัวเลขธรรมดาเนาะเป็น 1.4 กว่าๆดังนั้น diff เสร็จปุ๊บก็จะอยู่ของมันอย่างนั้น เราจะมีเป็นลบ diff sec diff sec เนี่ยจะได้เป็น sec คูณ tan ก็จะเป็นลบ sec คูณ tan ตรงนี้นะเดี๋ยวผมขอใช้เป็นสีน้ำเงิน ก็จะเป็นลบ sec x แล้วก็คูณ tan x นะครับ แล้วก็จะบวกด้วย root 2คูณกับ diff ของ cosec ซึ่ง diff ของ cosec เนี่ยจะได้เป็นลบของ cosec x แล้วก็คูณกับ cos x ไป ถ้าอยากจะจัดรูปต่ออีกนิดนึงตรงนี้ก็จะได้เป็นลบ sec x นะ แล้วก็ tan x ส่วนพจน์หลังเนี่ยเราก็ดึงเครื่องหมายลบมาก็ได้เป็นลบ root 2แล้วก็ cosec x แล้วก็ cos x แบบนี้ไปครับ